เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้เจ้าของขายเองราคาถูกแน่นอน ตัวบ้านก็สวยสภาพดีเหมือนใหม่ พื้นที่กว้างขวางถึงสองงานเลยนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว หลังใหญ่ๆ ขนาดสี่ห้องนอนนะครับ มีแถมแอร์ให้ด้วยครับหนึ่งเครื่อง ตัวบ้านมีสองห้องน้ำครับหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง มีโรงจอดรถ มีพื้นที่เหลือๆไว้ปลูกพืชผักสวนครัวปลูกผลไม้ทานกันได้ครับ เนื้อที่สองงานเลย ภายในตัวบ้านก็สวยงามตามนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับ มีบ้านสวยๆราคาถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย แปลงนี้อยู่บ้านแฮนครับ จังหวัดขอนแก่น อยู่เส้นหลังโรงเรียนแฮนศึกษา สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ บ้านระแนงครับอย่างสวยเลย เจ้าของตกแต่งอย่างดีใช้วัสดุอย่างดี พื้นที่รอบๆครับไม่แออัดนะครับ โปร่งโล่งสบาย มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวไม่น่ากลัว แต่ก็ไม่แออัดครับ อยู่แบบห่างๆกัน เปิดขายในราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นเอง ราคานี้สร้างบ้านแบบนี้ไม่ได้แน่นอนครับ เฉพาะบ้านก็เกินแล้วนะครับ นี่บ้านด้วยที่ด้วยครับ รีโนเวทหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้ว ทำเลดีด้วย การเดินทางสะดวกนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนไม่เปี่ยวไม่ป่า แต่ก็ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ